มาครับ คลิปนี้พาเที่ยวอัปเดตคาเฟ่เลียบด่วนสไตล์ดอกไม้ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยนะครับ และคาเฟ่ย่านรามคำแหงสไตล์ feel เหมือนอยู่ในยุโรปเลยนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ และสุดท้ายคาเฟ่สไตล์แบบมินิมอลติดริมน้ำ เดี๋ยวไปฟินกับเรา rinfapafin กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ B Story พามาคาเฟ่เลียบด่วนชื่อ B Story Garden นะครับ ตั้งอยู่แถวเลียบด่วนนั่นเองนะฮะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง ห้าทุ่มเลยนะครับ ที่ตรงนี้เคยมีข่าวลือเอ่อเรื่องต้นไม้ที่เป็นผู้หญิงนะฮะอยู่ในต้นไม้นะครับ ข่าวดังมากราบไหว้กันเต็มเลยนะฮะ แต่ตอนนี้เขาเอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนอกของคาเฟ่ก็พยายามที่จะตกแต่งต้นไม้นะครับ สีสันดอกไม้สวยงามมากนะฮะ มีหลายๆสีเลยทำให้ทางเข้าเขาดูโดดเด่นมากๆนะครับ ส่วนภายในเองเขาก็ตกแต่งใหม่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ายังคงสไตล์ของยุโรปวินเทจไว้นั่นเองนะครับ ขนมเขาก็จะมีเป็นหลากหลายมากๆเลยนะฮะ ที่นี่นี่มีขนมเยอะมากๆเลยครับ แล้วก็เครื่องดื่มก็ดีนะครับ แล้วก็มีอาหารการกินที่เป็นสไตล์แบบฟิวชั่นเลยนะครับ
Okay.
โซนนี้เป็นโซนชั้นที่หนึ่งนะครับ เขามีทั้งหมดสามชั้นเลยนะฮะ ขึ้นมาที่โซนชั้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งบนฝ้าเพดานเป็นผ้าหลากสีนะฮะ สวยงามมากเลยนะ แล้วโคมไฟเขาสวยมากๆเลยนะครับ มีโต๊ะแบบว่าทานเป็นแบบครอบครัวใหญ่ๆได้เลย ตกแต่งประดับประดาด้วยยุโรปวินเทจนะครับ แล้วก็ขึ้นมาชั้นที่สามนะครับ เหมือนเป็นชั้นดาดฟ้านะฮะ ตรงนี้นี่เอ่อทำเป็นแบบงานแต่งได้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะฮะ แต่ว่าเป็นแบบ open air นะครับสั่งเป็นเค้กทีรามิสุมานะครับ อร่อยดีนะฮะ แล้วก็คาปูชิโน่เย็นนะครับ อีกแก้วหนึ่งก็จะเป็นชาผลไม้รวมนะครับ มีลูกหมีอยู่ข้างบนด้วย น่ารักดี เดี๋ยวขอตัวทานกันสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวพาไปชมภาพบรรยากาศของที่นี่กันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกคาเฟ่ถัดไปนะครับ มาถึงอีกหนึ่งคาเฟ่แล้วนะครับ ที่นี่ชื่อว่าคาเฟ่เอนูนะครับ เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ย่านรามคำแหงซอย หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง ห้าโมงเย็นนะครับ เปิดเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเจ้าของเขาทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แล้วก็วันเสาร์ทำเบเกอรี่ทั้งวัน จึงเปิดได้แค่วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นนะครับ การตกแต่งสไตล์เป็นแบบยุโรป antique นะครับ มีที่นั่งทั้ง indoor แล้วก็ outdoor outdoor มีนิดเดียวนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะนั่ง indoor กันนะครับ เป็นคาเฟ่ที่สวยงามตั้งแต่ภายนอกถึงภายในเลย แล้วก็เครื่องดื่มอร่อยมากๆนะครับ
Signature
ส่วนของหวานเองก็จะมีพวกสโคน มักกะลอง เบเกอรี่นิดหน่อยนะ วันที่เรามานี่ก็มีคนมาพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ผัดกันไปผัดกันมาพอดีนะฮะ แล้วที่จอดรถด้านในเขาก็มี แล้วก็ริมถนนก็มีนะครับ ส่วนบรรยากาศภายในก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็สวยงามมากนะครับ ข้างนอกก็มีน้ำพุด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไปพาไปชมน้ำพุข้างนอกกันนะครับ แล้วก็เป็นบรรยากาศของภายนอกนะฮะ ไปดูกันนะครับ ของหวานนี่สโคนเขาเนื้อนุ่มใช้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็สั่งมากะลองมาด้วยนะฮะ สโคนทานกับชีสกับบลูเบอร์รี่เขาอร่อยสุดยอดเลยครับ เขาจะมีส่วนที่เป็น glass house สองฝั่งนะครับ สวยงามเลยคนก็มานั่งกันถ่ายรูปกันเพลินเลยนะฮะ การตกแต่งก็ใช้พวกเครื่องชงกาแฟต่างๆ มาประดับประดานะครับ สวยงามมากๆเลย โชคดีมากครับ เจ้าของเขามานั่งเล่นเปียโนให้ฟังด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะฮะ ไม่ได้มีโอกาสกันอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ยังไงฝากด้วยนะฮะที่นี่นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับ ทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เจ้าของนะครับ ยังไงไปชมบรรยากาศกันแล้วก็ชมภาพสวยๆกันนะครับ เดินทางอีกเพียงแค่ หก นาทีเราก็มาถึงอีกหนึ่งคาเฟ่ชื่อ Brook Boulangerie นะครับ เป็นคาเฟ่บนถนนรามคำแหงซอย หนึ่งร้อยสิบสอง เท่านั้นนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านสัมมกรนั่นเอง เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ เปิดทุกวันนะฮะ เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลใช้โทนสีน้ำเงินขาวคุมโทนนะครับ ที่นี่ก็มีเบเกอรี่ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทำสดใหม่ทุกวันนะฮะ มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง เราก็เลยต้องจัดมาสองชิ้นนะครับ นอกจากเบเกอรี่กับเครื่องดื่มต่างๆแล้วเขาก็ยังมีขายเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยนะครับ ถ้าใครหิวก็ชิมได้เลยนะครับ เราสั่งเป็นครัวซองแมคคาเดเมียมาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ครัวซองสตรอเบอรี่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ น้ำดื่มก็จะเป็นเลมอนโซดาหนึ่งแก้วนะครับ อีกแก้วหนึ่งก็จะเป็นคาปูชิโน่เย็นนั่นเองนะฮะ เรานั่งทานในร้านกันสักพักหนึ่งแล้วก็ไปชมบรรยากาศของริมทะเลสาบกันนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะฮะ วันนี้นะครับก็พาทัวร์ไปคาเฟ่เอนูนะครับ ซึ่งเป็นคาเฟ่แบบสไตล์ฝรั่งเศสนั่นเอง ไงบ้างคาเฟ่นี้ชอบไหม
ก็สวยค่ะ เป็นสไตล์ฝรั่งเศส
ข้างในเขาก็มีเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีการตกแต่งเป็น glass house นะครับสองฝั่งนะแล้วก็ตรงกลางมีน้ำพุด้วยนะครับ แล้วก็คาเฟ่นี้เปิดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นนะฮะเพราะว่าเนื่องจากเจ้าของทำงาน
ทำงาน
จันทร์ถึงศุกร์นะครับ วันเสาร์ทำเบเกอรี่เอง แล้วก็วันอาทิตย์ถึงจะมาเปิดนะฮะเปิด สิบโมงถึงห้าโมงเย็นเท่านั้นนะครับ ของหวานมีอะไรบ้างนะ
ก็เป็นสโคน
อ่าสโคน
แล้วก็เป็นมาการอง
มาการองนะครับ แล้วก็เค้ก
ครัวซอง
หัวซองด้วยนะครับ มีอาหารนิดหน่อยด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มลองกินสโคนกับตัวมาการองแล้วก็รสชาติดีนะฮะใช้ได้เลย ที่นี่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับถ่ายรูปมีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะครับ outdoor ก็มีนิดหน่อยนะฮะ indoor ก็มีพอสมควรเลยนะครับ เสร็จจากที่คาเฟ่เอนูนะฮะเราก็มาคาเฟ่ใกล้ๆกันอยู่บนถนนรามคำแหงนะครับ ก็มาเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้นเองก็คือเป็นคาเฟ่บลุกนะครับ ก็เป็นคาเฟ่ที่ติดกับริมน้ำเลย นะคาเฟ่นี้ก็เป็นคาเฟ่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เล็กๆ มีที่นั่งภายในภายนอกนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าเขามีเบเกอรี่นะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะเราก็เลยต้องซื้อมาอีก สอง ชิ้นนะครับ พร้อมกับเครื่องดื่มอีก สอง แก้วนะฮะก็ถือว่าเป็นคาเฟ่สุดท้ายสำหรับวันนี้นะฮะยังไงก็
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe rinfapafin นะคะ
พบกันคลิปหน้านะครับ
บายค่ะ
บ๊ายบาย